เช้าวันใหม่นะคะ <laughs> สดใสกว่าเมื่อวานนะคะ ที่เราเพิ่งเดินทางมาเนาะ EP นี้นะคะจะเป็น EP แยกนะคะที่หน่อยบอกไป เพราะว่าเรามีไปเมืองอื่นด้วยนะคะ นอกจากปูซานเนาะวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเมืองจินแฮกัน เพราะว่าที่นี่นะคะ ก็เป็นจุดที่ชมดอกพอตกดนะคะ ได้สวยงามมากๆเลย เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมีเป็นแสนต้นเลยนะคะ แต่ว่าต้องมาลุ้นอีกทีนึงเนาะเพราะอย่างที่หน่อยบอกไปในคลิปปูซานนะคะว่าหน่อยอะมาในช่วงที่แบบ ปีนี้ไม่รู้เป็นอะไรอะคือดอกไม้อะมันบานเร็วมากนะคะ แล้วก็มันก็เลยทำให้ช่วงที่พีคเนี่ยมันพีคไปเมื่อหลายวันแล้ว แล้วตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ดอกไม้มันกำลังจะร่วงนะคะ ก็ลุ้นอยู่เหมือนกันเนาะว่าเมืองนั้นเนี่ย <laughs> ดอกไม้จะยังสวยอยู่ไหมนะคะ แต่อยากพาทุกคนไปดูนะคะ เพราะว่าเมืองจินแฮจริงๆแล้วก็สวยเหมือนกันนะ เดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ ตอนนี้กำลังจะเดินไปขึ้นรถไฟใต้ดินนะคะ จากที่พักอ่ะเดินไปรถไฟใต้ดินตรงสถานีทางออก5เนี่ยไม่ไกลนะคะ ก็เดินเรื่อยๆ เพราะว่าอากาศวันนี้ก็ค่อนข้างเย็นเนาะ เย็นกว่าเมื่อวานอีกอ่ะ แต่วันนี้เห็นเขาบอกว่ามันจะครึ้มๆนะคะ ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่ ค่ะ ก็รถไฟใต้ดินนะคะของเกาหลีนะคะ เวลามาหน้าหนาวอะหรือว่าแบบหน้าอากาศเย็นอะไรประมาณเนี้ย เดินลงสถานีมานะคะ ตรงบันไดอะแล้วมันจะมีลมโต้ขึ้นมานะ คือแบบอย่างหนาวอะหน้าแบบหน้าสั่นหน้าชาไปหมดนะคะ เดี๋ยวหน่อยจะเติมเงินก่อนนะคะ เพราะเนื่องจากว่าออกไปต่างจังหวัดเราต้องใช้รถบัสนะคะ ก็หน้าตาตู้เติมเงินก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ เราก็เลือกที่ภาษาอังกฤษได้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะก็เป็นตัวนี้นะคะ ก็คือเติมเงินเข้าไปทีนี้เราก็ต้องวางบัตร ลงไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นเครื่องก็จะอ่านแล้วก็ให้เราเนี่ยเลือกว่าเราจะเติมเท่าไหร่นะคะ พี่ยุ้ยกดให้หน่อยค่ะ เติม 10,000 นะคะ หลังจากนั้นแล้วเราก็สอดเข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้เครื่องก็กำลังเติมเงินให้เราอยู่นะคะ เติมเรียบร้อยแล้วเขาก็จะถามว่าเราจะรับใบเสร็จหรือเปล่านะคะ ซึ่งเราไม่รับนะคะ หลังจากนั้นก็เอาบัตรออกได้เลยค่ะ ก็จะมีการแจ้งยอดนะคะ ว่ายอดในบัตรเราอะเหลือเท่าไหร่เนาะ จากสถานีแฮอึนแดนะคะ เราก็จะนั่งไปลงที่สถานีซาแซงนะคะ ตรงนั้นจะเป็นที่จอดรถนะคะของปูซานเทอร์มินอลนะคะ ไปประมาณ เกือบ 20 สถานีได้นะคะ ก็ไกลอยู่ เราใช้สถานีเราใช้สายสีเขียวนะคะ ตรงนี้เนาะ ตอนนี้ยังเป็นช่วงเช้านะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสนะคะ ก็คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ กำลังจะออกไปที่ทางออก 5 นะคะ ก็นั่งมายาวๆเลยอะตอนแรกหน่อยบอกว่าประมาณ 20 นาทีได้แต่ว่าไม่ใช่ 20 สถานีใช่ปะแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่นะคะ มันแบบเกินอะ <laughs> เกินกว่านั้นเพราะว่าเราอยู่แบบประมาณสถานีที่ 203 แล้วเรามาลงที่ 227 นะคะ ก็ไกลอยู่
จากทางออกนะคะให้เดินเลี้ยวไปทางซ้ายเลยค่ะแล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีนึงนะคะตรงซอกตึกเนาะเดินไปตามรูปนี้เลยนะคะ มองไปด้านหน้านะคะก็จะเจอตึกที่เราจะไปขึ้นรถนะคะที่จะไปเมืองจินแฮกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภายในสถานีนะคะก็จะมีพวกร้านอาหารนะคะมีร้านน้ำเนาะแล้วก็มีฟู้ดคอร์ทด้วยนะคะ บริเวณตรงนี้นะคะจะเป็นจุดขายตั๋วนะคะแล้วก็จะมีแบบตู้ขายตั๋วแบบอัตโนมัติด้วยเนาะรอบนี้นะคะหน่อยก็ลองซื้อตั๋วแบบตู้อัตโนมัติดูค่ะ
เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ Ticket on site แล้วก็เลือกไปที่เมืองที่เราจะไปจินแฮแล้วก็1คน confirm นะคะ แล้วก็เราก็ใช้การ์ดนะคะ จริงๆมันใช้บัตร T-Money ได้นะ แต่ว่าหน่อยไม่แน่ใจว่ายังไง พอมันขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็ให้เราอ่ะดึงการ์ดออก โอเค โอเค ตั๋วมาแล้วนะคะ ราคาค่าบัตรถ้าตีเป็นเงินไทยตอนนี้มันประมาณ 153 บาทนะคะ นี่นะคะก็จะได้บัตรมาแล้ว โอ้โห พี่ยุ้ย ไหนบอกไม่มีคน เดี๋ยวขอพูดเรื่องการซื้อตั๋วผ่านตู้อัตโนมัตินิดนึงนะคะ เมื่อกี้มีการงงนิดหน่อยปกติหน่อยไม่เคยซื้อกับตู้เนาะครั้งก่อนที่มาก็คือไปที่เคาน์เตอร์เลยนะคะ ก็ไปที่เคาน์เตอร์แล้วก็ไปจ่ายตังค์บอกรอบอะไรเงี้ยทีนี้ตอนที่ไปกดอะค่ะ มันก็ไม่ได้ยากนะ แต่ว่าหน่อยเข้าใจว่ามันไม่สามารถใช้บัตร T-Money ได้นะคะ ก็คือหน่อยก็เลยใช้บัตรเครดิตที่เป็นบัตรเครดิตสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวไปเสียบแทนนะคะ แล้วพอเสียบเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเขาอ่านการ์ดสักพักหนึ่งอะค่ะ เราก็ดึงการ์ดออกเนาะแล้วตั๋วเนี่ยมันก็จะหล่นลงมาเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือมายืนรอขึ้นรถนะคะ บัตรของหน่อยที่ซื้อมานะคะ มันก็จะไม่มีรอบเวลาให้เนาะแล้วก็ไม่ระบุที่นั่งนะคะ ก็คือเหมือนประมาณว่าให้มายืนต่อคิวตรงแพลตฟอร์ม 17 อะแล้วก็เหมือนถ้ารถมาจอดอะค่ะ ถ้าเราทันขึ้นรถคันนั้นก็คือขึ้นนะคะ แล้วก็ที่นั่งตรงไหนว่างก็คือนั่งได้ แต่ว่าถ้ารอบนั้นเต็มแล้วก็คือเราก็ต้องรอรถคันถัดไปเนาะ ทีนี้ไม่แน่ใจเลย เพราะว่าเมื่อกี้เนี้ยตอนที่เดินมาเห็นคนต่อคิวเยอะมาก ไม่รู้ว่าต้องรอนานหรือเปล่านะคะ คือถ้าสมมุติว่ามันเต็มแล้วแล้วมันออกเลยมันก็อาจจะเร็วนะ แต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่เหมือนประมาณว่ารอเป็นรอบๆอย่างเงี้ย อีก 15 นาทีรถมาคันนึงก็อาจจะช้านิดนึง เพราะตอนเนี้ยกว่าจะถึงรอบหน่อยเนี่ยว่าน่าจะมีประมาณ 2 คันนะคะ เพราะว่าคนต่อคิวยาวมากเลยอะที่จะไปจินแฮนะคะ ตัดที่เรา
เราจะเป็นคนแรกค่ะคนแรกของคันต่อไป มันจะเป็นอย่างนี้เสมอคือหมดที่เรา จุดที่เราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วเก่งหวยไม่เคยถูกเท่านี้นะ เพราะเมื่อกี้หน่อยพูดแล้วว่าเราอ่ะน่าจะได้คันที่2ต่อจากเนี้ย
แต่เราก็ไม่ใช่คนแรกของคันต่อไปอ่ะ
หน่อยคิดว่าเขาน่าจะมีเวลาออกอะค่ะ แต่ว่าไม่นานอะคือจับเวลาประมาณคันหนึ่งอะประมาณ 10 นาทีต่อรอบนะคะ เพราะว่าตอนนี้คนขึ้นไปเต็มแล้วของคันนี้แต่ว่าเขาก็ยังไม่ออกนะ เพราะเมื่อกี้เหมือนเห็นเขามีการถามอยู่ว่าเขาจะได้ออกอีกทีนึงตอนเวลากี่โมงอะไรประมาณนี้ค่ะ อยู่ดีๆก็มาตัดหน้าที่เราเฉย <laughs> แต่ก็ดีนะ เพราะว่าเราอ่ะจะได้นั่งแบบว่าโซนหน้าๆที่เราเลือกไว้ เพราะว่าไม่งั้นอ่ะ ถ้าเมื่อกี้เราได้ขึ้นไปเราต้องได้นั่งข้างหลังแน่ๆเลย แล้วมันนั่งไปค่อนข้างไกลนะคะ อันนี้ขึ้นรถมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาแถวยาวมากอะ ยาวไปถึงนู่นนะคะ ก็เดี๋ยว ไปเจอกันที่นู่นเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าหน่อยคิดว่าเดี๋ยวหน่อยต้อง นอนพักผ่อนเอาแรงสักพักหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่จินแฮเลยนะคะ ก็หน่อยมาถึงที่เมืองจินแฮแล้วนะคะ ตรงข้างหลังนะคะก็จะเป็นสถานีที่เรามาลงรถนะคะ แล้วก็จะเป็นจุดที่เราจะต้องมาขึ้นรถนะคะ เพื่อกลับไปที่ปูซานนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ข้างๆสถานีเลยนะคะ ก็จะเห็นเป็นดอกพอดกดอย่างนี้เลยเนาะ เป็นสองข้างทางเลยนะคะ เมืองจินแฮนะคะ มีต้นดอกพอดกดเนี่ยนะคะ เป็นแบบเป็นแสนๆต้นเลยอะ ก็คือเขาปลูกล้อมทั้งเมืองเลยเนาะ เดินไปจุดไหนนะคะ ก็จะมีต้นนี้นะคะ ปลูกอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะ มันจะไม่ full bloom แล้วนะคะ คือเพิ่งตื่นเนาะ มันอาจจะแบบว่ามีพูดตะกุกตะกักนิดนึงเนาะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ full bloom แล้ว แต่มันก็ยังสวยอยู่นะ ไม่ได้แย่เลย คือแบบรู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้ตัดสินใจนั่งรถมานะคะ แล้วก็ตอนนี้อากาศก็เย็นสบายมากๆเลย เหมาะแก่การเดินเที่ยวนะ เห็นมีแดดแบบนี้นะคะ แต่ว่าอากาศอะหนาวเย็นแบบสุดๆไปเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเซเว่น แล้วก็มีต้นดอกพอดกดนะคะ ปลูกอยู่ด้วย น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวก่อนที่จะไปจุดแรกนะคะ หน่อยตั้งใจว่าหน่อยจะไปที่มันเป็นทางรถไฟ แล้วก็มีรถไฟนะคะ จอดอยู่เนาะ เดี๋ยวหน่อยอ่ะขอไปกินข้าวก่อนนะคะ หาอะไรทานก่อนตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลย เดี๋ยวดูก่อนว่าแถวนี้นะคะ มีร้านอะไรบ้างนะ ร้านที่เมืองนี้ก็จะเป็นเมืองแบบเงียบๆ สงบสงบ นะคะ เดี๋ยวนะให้ดู อ้ายสวยจังเลย เห็นไหมคะ มันมีทุกตรงเลยอ่ะ แล้วก็ยาวไปนู่น ออกไปตรงนู้นเลยนะคะ ถ้าใครอ่ะจะมาที่ปูซานนะคะ แล้วโดยเฉพาะจะมาเดินดูในช่วงที่ดอกพอดกดบานนะคะ แนะนำว่าให้บุ๊กที่จินแฮนะคะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ในการที่จะมาถ่ายรูปคู่กันนะ รับรองว่าไม่ผิดหวังเลย เพราะว่าเป็นเมืองที่แบบคนก็ไม่ได้เยอะมากนะ แต่ว่าถ่ายรูปอะสวยแน่ๆนะคะ เดี๋ยวขอไปเตรียมตัวก่อนนะ ตอนนี้คือแบบยังงงๆอยู่นิดนึงนะคะ
ต้องขอบอกเลยว่าถึงแม้ว่าจะเคยมาแล้วนะคะ แต่การกลับมาจินแฮรอบนี้ของหน่อยนะคะ มันยังตื่นเต้นมากๆอยู่ดีค่ะ เพราะด้วยความที่เป็นเมืองที่เงียบสงบนะคะ พอมาเจอกับต้นดอกพอดกดที่เรียงรายเป็นทิวแถวขนาดนี้ แถมอากาศยังเย็นสบายอีก มันทำให้บรรยากาศโดยรวมของเมืองนี้นะคะ ดูอบอุ่นมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เมืองนี้นะเดินเที่ยวง่ายมากๆเลยนะคะ
เจอร้านอาหารแล้วนะคะ เป็นการเดินสุ่มๆมานะคะ แถบนี้ร้านอาหารนะคะไม่ได้เยอะมากเนาะ แล้วก็เมนูนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นภาษาเกาหลีนะคะ ไม่ค่อยมีภาษาอังกฤษนะคะ มีร้านเนี้ยที่พอมีรูปภาพให้เราจิ้มๆนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่ายังไงก็คือแบบหน้าตามันก็พยายามเลือกอะไรที่เราคุ้นเคยนิดนึงนะคะ เดี๋ยวทานเสร็จจากตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปที่ป้ายรถเมล์ที่เราจะไปสถานีรถไฟเป็นจุดถ่ายรูปนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำซุปของทางร้านนะคะ อร่อยอะรสชาติแบบออกเค็มเค็มนิดๆนะคะ น้ำซุปเขากลมกล่อมอยู่นะ ไม่รู้ว่าหิวหรือเปล่านะคะ เพราะว่าสั่ง บีบิมบับไปนะคะ แล้วก็พี่ยุ้ยสั่งเป็นข้าวยำไป แล้วเดี๋ยวมีซุปเหมือนซุปกิมจิอะไรเงี้ย พอดีอากาศมัน เย็นๆหนาวๆนะคะ ก็เลยอยากได้อะไรร้อนๆนะคะ ว่ามาไว้สดค่ะ หลังจากที่อิ่มแล้วนะคะ <laughs> เรา
หลังจากที่อิ่มก็เดินมาดู
ก็พร้อมออกกำลังกายต่อนะคะ ออกกำลังกายในที่นี้ก็คือเดินนะคะ ตรงบริเวณวงเวียนแถวๆตรงนี้นะ ก็จะมีการจัดงานด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นงานของเทศกาลต้นดอกพอดกดเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวหน่อยถ่ายให้ดูนะ คุณยุ้ยเขาก็ดูเพลิดเพลินนะคะ
อะไรก็ดูน่า อยากติดโบนเนาะ
ไม่รู้ว่าตรงนี้นะคะ มีขายอาหารด้วยเนาะ แต่ว่าร้านเมื่อกี้นะคะที่นั่งทานอยู่อ่ะ ก็โอเคนะ คือแบบนั่งไปแล้วก็มองวิวแบบดอกพอดกดไป คือแบบสวยมากฟินมากนะคะ แล้วก็อาหารก็อร่อยด้วยนะคะ ทำไมเหมือนมีกลิ่นปลาหมึกย่างเลยอ่ะ
ใช่มีปลาหมึกย่าง
ใช่ไหม
เดี๋ยวเขาจะซื้ออันนี้ที่สถานีรถไฟ
โอเค เดี๋ยวไปให้ถึงก่อนนะคะ ตอนนี้คือแวะทุกจุดทุกมุมนะคะ และการเดินทางในเมืองจินแฮอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือการนั่งรถเมล์นะคะ ประจำทางนะคะ โดยใช้ Naver Map นะคะ ที่เป็นแมปของคนเกาหลีเนาะ ค่อนข้างที่จะตรงและแม่นยำมากๆเลยค่ะ ใช้สะดวกด้วยนะ ขึ้นมาอยู่บนรถเมล์สาย 307 แล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังจะไปที่สถานีรถไฟจุดถ่ายรูปเนาะ ตอนนี้ก็วิวนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย คือแบบสองข้างทางอะค่ะ ตลอดสองข้างทางของที่เนี่ยเราก็จะเห็นแบบว่าดอกพอดกดหรือซากุระของเกาหลีนะคะ บานทั่วเมืองเลยเนาะ เดินไปจุดไหนถ่ายรูปได้หมดเลยอะ แล้วมันก็เดินวนไปวนมาได้นะคะ เพราะว่าเมืองเขาไม่ได้ใหญ่เนาะ ลงรถเมล์มาแล้วนะคะ คนเยอะมากๆ แล้วก็มองไปฝั่งตรงข้ามก็ยังมีดอกไม้อยู่นะคะ ก็สวยทั้งเมืองแหละ มั้ง
เข้ามาด้านในนะคะที่เป็น น่าจะเป็นสวนสาธารณะนะคะแล้วก็เป็นรางรถไฟนะคะ ตรงนี้เขาก็จะเรียกว่าเป็น รางรถไฟสายโรแมนติกเนาะ ตัวรถไฟที่เป็นไฮไลท์ของทุกๆปีนะคะ ที่เป็น รถไฟ ตรงนู้นนะคะ สีแดงน้ำเงินตรงนู้นนะคะ ปกติอ่ะบางปีเขาก็จะมาจอดอยู่ตรงกลางลานเลยนะคะ แต่ว่าปีนี้เขาไปอยู่ตรงริมนู้นเนาะเดี๋ยวหน่อยจะพาเดินไปใกล้ๆตรงนั้นนะคะ คือตอนนี้คือคนเยอะมากๆ <laughs> อยากให้ดูว่าแบบว่าคนแบบ
อ๋อเนี่ยไม่น่ารักเลย
เยอะสุดๆไปเลย
โดยความเห็นส่วนตัวนะคะ พอเขานำรถไฟนะคะ มาจอดที่บริเวณนี้นะคะ มันถ่ายรูปออกมาแล้วไม่สวยอะค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนอะเขาจะตั้งอยู่บริเวณนี้เนาะ มันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆดอกซากุระอะค่ะ โง้มเข้ามานะคะ เป็นซุ้มอุโมงค์นะคะ ถ่ายออกมาสวยกว่าเยอะเลยค่ะ
จะไปจุดต่อไปกันนะคะ จากสถานีรถไฟตรงนี้นะคะ มารอที่ป้ายรถเมล์ด้านหน้าได้เลย ออกมาก็จะเจอป้ายรถเมล์แบบนี้นะคะ ก็ขึ้นสาย 317 นะคะ ไปลงตรงแถวแถวคลองนะคะ ตอนนี้ยังไม่อ่านไม่อยากอ่านชื่อคลองนะ เดี๋ยวใส่ชื่อไว้ตรงนี้แล้วกัน <laughs> ว่าจะไปคลองที่ชื่อว่าอะไรนะคะ เพราะกลัวเดี๋ยวอ่านผิดพอดีว่าภาษาเกาหลีเขาอ่านยากนิดนึงค่ะ
การเดินทางในเกาหลีนะคะ ถ้าเรานะคะใช้รถเมล์ของเขาเป็นนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ย save กำลังขาเราไปได้เยอะเลยค่ะ เมื่อลงรถเมล์มาแล้วนะคะ ให้เรานะคะเดินตรงขึ้นไปตามทางเลยค่ะ เราจะเห็นดอกพอดกดนะคะ อยู่ด้านหน้าเนาะ ซึ่งตรงนั้นนะคะจะเป็นจุดคลองยอชวาชอนนะคะ ซึ่งเป็นจุดหมายของเรานั่นเองค่ะ
คือเริ่มเดินไม่ถูกเลยนะคะ เพราะว่าเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นแบบว่าเหมือนร้านขายของน่ารักน่ารัก ทีเนี้ยเราอ่ะน่าจะรถที่พาเรามานะคะ ก็คือมาอยู่ตรงจุดกึ่งกลางพอดี เนี่ยค่ะ อย่างที่หน่อยบอก นี่ก็จะเป็น ลำธารเป็นคลองนะคะ
อ๋อคราวนี้เขาไม่ให้ลงไปเลย
น้ำก็ใสดี
ล็อกสนิท
เขาไม่ให้ลงเหรอ
เนี่ยวันนี้ล็อกสนิท
อ๋อใช่เพราะว่าปกติเขาจะจัดงานอยู่ข้างล่างด้วยอ่ะมันจะมีอะไรประดับตกแต่งแล้วให้เราเดิ
วันนี้ไม่มี
นตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็ลงไปถ่ายได้ แล้วก็ย้อนขึ้นมามันก็จะเป็นอุโมงค์นะคะ จุดตรงนี้ก็คือเป็นจุดยอดฮิตเหมือนกันที่ใครมาที่เมืองจินแฮก็คือต้องมาที่นี่ด้วยนะคะ มาไม่ยากนะ จากตรงที่เราลงรถนะคะ หน่อยก็เลยเลือกเลี้ยวมาทางขวาแทนนะคะ คือจริงๆอ่ะมันเลี้ยวตรงไหนก็ได้แหละ เพราะว่าอย่างที่บอกนะ มันยาวยาวมากเลย แล้วก็เราก็เลือกเอาเลยเนาะว่าเราจะอยากได้มุมไหนยังไงนะคะ แต่เนี่ยแค่เดินแบบเนี้ยก็สุขใจแล้วป่ะ คือฟินๆเลยค่ะ เพราะว่าอากาศมันก็ไม่ได้ร้อนอ่ะ แล้วก็บรรยากาศมันโรแมนติกโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ย เดินมาอีกนิดนึงนะคะ ไม่นิดอ่ะก็เดินมาเกือบจะสุดอีกด้านนึงอะค่ะ ก็จะเจอจุดตรงนี้ ตรงนี้ก็คือจะฟูแบบ ฟูเลยอะ เพราะว่ามันก็จะแบบย้อยลงไปในคลองนะคะ แล้วมันทำให้แบบว่าตรงเนี้ยมุมถ่ายรูปอะคือดีมากเลยนะคะ หน่อยลืมบริเวณตรงนี้ไปเลยนะคะ จริงๆตรงเนี้ยคือสวยเป็นจุดที่สวยที่สุดเนาะตรงนั้นน่ะมันอาจจะเป็นเรียบๆนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครตามรอยมานะคะ แล้วนั่งรถสาย 317 นะคะ มาลงตรงนั้นเนาะพอเดินมาปุ๊บเนี่ยพอมาจนสุดคลองนะคะ ให้เลี้ยวมาทางซ้ายแล้วเดินมาเรื่อยๆเลยค่ะจนสุดเลยเนาะตรงนี้ก็จะเขาก็จะประดับตกแต่งนะคะ คือเมื่อก่อนอ่ะอย่างที่บอกอ่ะมันก็จะสามารถแบบว่าเหมือนลงด้านข้างนะคะเราก็ลงเดินได้เนาะเราก็ถ่ายย้อนขึ้นไป มันก็จะเป็นอุโมงค์สวยๆนะคะ อันนี้ตอนกลางคืนเขาก็จะเปิดไฟด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะคะจริงก็อยู่ได้ทั้งวันอะ
นั่งเพลิน
ถ้าแบบ ว่างๆไม่ได้มีแผนว่าจะไปไหนนะคะ ก็เดินได้เดินไปเดินกลับนะคะ เพราะว่าแบบบรรยากาศดีมากเลย ตอนนี้กำลังอยากหาร้านคาเฟ่นั่ง แต่ว่าแถวนี้เหมือนคาเฟ่จะไม่ค่อยเยอะเหมือนที่ปูซานนะคะ เดี๋ยวขอลองสำรวจดูก่อนว่าจะมีไหม เพราะว่าคุณยุ้ยร่างกายต้องการคาเฟอีนนะคะ วันนี้ยังไม่บริโภคคาเฟอีนเลยนะคะ เนื่องจากมีการเปลี่ยนแผนนะคะ เดี๋ยวจะกลับไปที่สถานีรถบัสนะคะ ก็จากตรงคลองนะคะ ก็เดินกลับมาขึ้นรอขึ้นรถเมล์นะคะ ป้ายเดิมเลย ป้ายที่เราลงเนาะ แล้วก็นั่งสายเดิมนะคะ 317 นะคะ ซึ่ง 317 เนี่ยมันก็จะไปทางที่เราจะไปพอดีเนาะ ก็คือทางสถานีรถ ลงจากรถบัสมาแล้วนะคะ พอลงรถมาเนาะเดินตรงขึ้นมานะคะ พอถึงแยกนะคะเลี้ยวมาทางขวา แล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นสถานีรถบัสแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะยังไม่กลับ <laughs> เรายังไม่ขึ้นรถตอนนี้นะคะ ที่นี่หาถังขยะยากมากแต่เหมือนจะเจอละ ขากลับก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือว่าไม่ fix เวลาแล้วก็ไม่ fix ที่นั่งด้วย ก็คือมาตอนไหนนะคะ ก็ขอรอเลย ถ้าเป็นช่วงจังหวะที่รถกำลังจะออกหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเขาบอกว่ารถเนี่ยจะออกทุก 10-20 นาทีนะคะ แล้วก็รถบัสที่จะออกจากที่นี่นะคะ รอบสุดท้ายก็คือ 3 ทุ่มครึ่งนะ เดี๋ยวเราจะไปทำคอนเทนต์กันนะ แล้วค่อยกลับมาที่สถานีเหมือนเดิม
ค่ะ
ที่บอกไปนะคะว่าจะมีภารกิจนะคะ จริงๆไม่ได้มีอะไรมากเนาะแค่อยากทำคอนเทนต์นะคะ เนื่องจากว่าขนชุดไทยมาจากเมืองไทยแล้วนะคะ ก็อยากใส่ให้คุ้มนะ ก็เลยขนมาเพราะว่าเมื่อเช้าอ่ะเดินผ่านแถวแถวตรงเนี้ยข้างๆสถานีรถบัสนะคะ มันก็จะมีต้นซากุระแบบนี้เลย ก็เลยรู้สึกว่าเออเอาชุดไทยมาถ่ายดีกว่า แล้วก็คนก็ไม่ค่อยเยอะด้วยนะคะ น่าจะถ่ายสวยอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวจะลองถ่ายรูปเล่นดูนะคะ คือตอนนี้นะคะหน่อยกับพี่ยุ้ยกำลังเดินตามหา จุดถ่ายรูปกันอยู่นะคะ เมื่อเช้าอ่ะ ก็เล็งไว้ว่าโอ้ยตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเมื่อเช้าเนี้ยแดดมันยังไม่ส่องลงมาเนาะ ทีนี้พอตอนเนี้ยพอตอนเย็นอ่ะมันเป็นจุดที่แบบว่าเหมือนบริเวณที่เราเล็งไว้อ่ะมันเป็นจุดที่แดดส่องถึงพอดีนะคะ มันก็เลยทำให้เราอ่ะถ่ายรูปออกมาแล้วมันค่อนข้างที่จะจ้าไปนิดนึงเนาะมันก็ไม่เห็นอะไรนะคะ เดี๋ยวเดินบริเวณโดยรอบๆนี้แหละ
ก็ต้องบอกเลยว่าการที่หน่อยนะคะนำชุดไทยมาใส่ถ่ายรูปที่นี่ด้วยนะคะ มันก็เป็น feel ที่แบบเป็นบรรยากาศอีกแบบนึงเลยนะคะ แต่มันก็เข้ากันดีอยู่นะ เป็นที่สนใจของคนเกาหลีด้วยแหละ เอาจริงๆนะเขามองกันเยอะมาก
ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะคะ กลับบ้านในที่นี้ก็คือกลับที่พักนะคะ ที่ปูซานเนาะ เดี๋ยวจะต้องเดินกลับไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ แล้วก็นั่งรถกลับเข้าปูซานเนาะ ไม่รู้ว่าตอนนี้นะคะรถจะติดหรือเปล่า เอาเป็นว่านะคะคลิปที่พาเที่ยวจินแฮนะคะ ถ้าใครนะคะมีแผนในปีหน้าก็อย่าลืม book ที่นี่ไว้ด้วยนะคะ หน่อยอะแนะนำมากเลยนะว่าทุกคนควรจะมาแล้ว ต้องชอบแน่ๆเลยเพราะว่าการเดินทางก็ไม่ได้ยากด้วยนะคะ มาง่ายมากๆเลยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ หน่อยฝากกดไลค์นะคะ แล้วถ้าคิดว่าใช่นะคะ ฝากกด Subscribe ช่องหน่อยอารี่ให้ด้วยนะคะสำหรับ EP นี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย